อย่าลืมกดติดตามช่องคาวิปเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่ถือว่าเป็นตำนานของโตโยต้าและยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย นั่นคือ Toyota Hilux รุ่นปี 2025 ที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสมรรถนะ ดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย ซึ่งทำให้ Hilux รุ่นใหม่นี้พร้อมรับทุกความท้าทายทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรดสุดโหด Toyota Hilux 2025 ยังคงยึดแนวคิดความแข็งแกร่งและความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ในครั้งนี้ Toyota ได้ปรับโฉมให้ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น เริ่มจากกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกบึกบึน เสริมด้วยโคมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมไฟส่องกลางวันแบบเลดที่ออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของกันชนหน้าอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความแข็งแรง และล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วที่ช่วยยกระดับความสปอร์ตในขณะที่ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ดูเรียบแต่มีสไตล์ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux 2025 ถูกออกแบบให้มีความหรูหราและใช้งานได้จริงมากขึ้น คอนโซลกลางได้รับการจัดวางใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่หุ้มหนังแท้ เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีตัวเลือกทั้งเบาะผ้าและเบาะหนัง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด ด้านหลังยังคงมีพื้นที่กว้างขวางและพนักพิงที่ปรับองศาได้ ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับได้ทั้งแบบ 2 HCH และ CL เพื่อรองรับทุกสภาพถนน และในบางตลาดยังมีรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน ระบบกันสะเทือนของ Hilux 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยใช้โช้คอัพแบบโมโนทูบที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น และมั่นคงในความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำกว่าเดิม โดยเฉพาะในสภาพถนนแคบหรือการขับในเมือง ขณะที่ระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อช่วยให้การหยุดรถมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โตโยต้ายังได้เพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงใน Hilux 2025 ภายใต้ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย และระบบตรวจจับจุดอับสายตารวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบตัวรถได้ชัดเจนทุกมุม เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ด้านการเชื่อมต่อ Hilux รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Toyota Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เช่นการล็อกหรือปลดล็อกรถจากระยะไกล การตรวจสอบระดับน้ำมัน และการระบุตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง Hilux 2025 ยังมีการออกแบบรุ่นย่อยที่แตกต่างกันเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้า ทั้งรุ่นมาตรฐานสำหรับงานบรรทุก รุ่น Revo Z สำหรับคนที่ชอบความสปอร์ต และรุ่น GR Sport ที่ตกแต่งพิเศษโดยทีม Gazoo Racing ให้รูปลักษณ์ที่ดุดันและสมรรถนะที่สูงขึ้น ด้วยช่วงล่างปรับแต่งพิเศษล้อขนาดใหญ่และดีไซน์กันชนที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไป อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hilux 2025 คือการพัฒนาเพื่อตอบรับการใช้งานในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ถือเป็นตลาดหลักโตโยต้าได้ปรับระบบระบายความร้อน เครื่องยนต์และช่วงล่างให้เหมาะกับภูมิอากาศร้อนและถนนหลากหลายประเภท พร้อมความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึง 700 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้ Hilux ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ไว้ใจได้มากที่สุดในทุกสถานการณ์ ในด้านความสะดวกสบาย Hilux ใหม่ยังมีระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Push Start ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนหน้าและหลัง ช่องชาร์จ USB Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดสมจริงเพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง สำหรับการออกแบบภายนอกโตโยต้ายังให้ตัวเลือกสีใหม่ที่โดดเด่น เช่นสีแดง Emotional Red 2 สีเทา Platinum Grey และสีดำ Attitude Black M ที่เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตให้กับตัวรถ นอกจากนี้ยังมีชุดแต่งแท้จากโตโยต้าให้เลือกเพิ่ม ทั้งบันไดข้างสปอยเลอร์และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ในภาพรวม Toyota Hilux 2025 เป็นรถกระบะที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านสมรรถนะ ความแข็งแรงความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ความปลอดภัยถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว และยังคงรักษาตำนานความทนทานในแบบของโตโยต้าไว้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งลุยได้ทุกที่ มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและขับขี่ได้อย่างมั่นใจ Toyota Hilux 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดติดตามช่องคาวิปเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับโลกยานยนต์ต่อไป